เสี่ยงทายถามไข่ดิบว่าครูมาหรือยัง ของที่เสกมีความแรงจริงไหม ช่วยเหลือผู้บูชาให้ได้จริงไหม
เบิ่งก่อนนะ คันเจ้ามาฮอดแล้ว ให้เจ้าจับไข่ไข่ ให้เจ้าบายไข่แก้ว ให้เจ้าจับไข่สั้น ให้เจ้าจับมั่นๆ จับสั้นๆ อย่าได้หวั่นเด้อ
ถ้าครูมาจริง ไข่จะต้องตั้งและไม่ตกเวลาถาม
ลูกเต้า สู่ผู้สู่คน สิเป็นเมตตามหานิยม เป็นอยู่รอดปลอดภัย ขอให้อยู่รอดปลอดภัย ขอให้เป็นเมตตามหานิยม อยู่เย็นเป็นสุข สิปู่ค่อยหนาย ย่าค่อยเอ๋ยเด้อ ลงมาสู่ผู้สู่คน ปกป้องคุ้มครอง ให้เหลียบเบิ่ง เหลียบมองมาหมดเสียงหมอไอ้เสียงเกียงเอ๋ยหอยเส้นเทิงเสียงของหมอหมอหมอซองหมอซองกองกระเซินพร้อมพร้อมกัน เซินผู้กองหน่อยความเว้าจะแฮงหลายยายยายเขาหมดสู่แนวเกียงเอ๋ยหอยไขปากนกกระล่อไขข้อนกอีเกียง มาปักเกียงน้ำหมูสังกาเด้อ ลงมาเด้อ นางอ้อเอ้ย ลงมารักสมรักษาเด้อ ไอ้แกงมาฮอดแล้ว จับมีดให้มันยืน จับปืนให้มันตั้ง ยืนสั้นๆ
และจะนำไข่มาเสี่ยงทายโดยการนำไข่มาวางไว้บนด้ามมีดนะครับ สังเกตที่ตรงด้ามมีดนะครับ ที่ตั้งอยู่นะครับ ที่ท่านมองอยู่นะครับ
ปอบตัวใดมันหาย ไพ่ตัวใดมันแก่ ดาบและเงาคมขาว ให้เจ้าแขกกับเจ้ากล้วยเด้อ ดาบและเงาตั้งขาดอกคมหนาว ไปสินำแยงเจ้า นอนแยงคือตั้งแดน ตื่นมื้อเช้าสิแยงเจ้าก่อนของ กับผู้อาบใต้สิทธิ์บ่ได้อาบเหนือได้สิทธิ์น้ำพอได้กอน้ำผู้ สาธุเด้อ ขันดอกไม้ยกขึ้นเพียงหัว ขันดอกบัวยกขึ้นเพียงเกล้า ผู้เข้าบ่หาผู้ขาเข้าใส่ คุณผู้กบ คุณผู้เข้า คุณผู้เก่าที่เคยเรียนทั้งธูปเทียนใส่ช่วยเอาไว้ ซึ่งผู้ไกลผู้ไกลผู้ลาวไทยเขมรตำผู้มุ่นผู้ต้นผู้ดีล้นลื่นคน สาธุบ่ได้ความได้กายยกมือไหว้บอกเล่าสาธุเด้อคุณ